สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาและจ้า มาและจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ จ้าเพื่อนๆจ๋าคือเก่าแล้วเนาะจ้าเนาะสุกัญญาอยากเฮ็ดอยากกินจ้าเพื่อนๆจ๋า สุกัญญาตำน้ำพริกเสร็จแล้ว สุกัญญาก็จะมาทอดปลาแดดเดียวค่ะ ปลาทูก็ทอดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ปลาแดดเดียวหรือปลารมควันของชาวอิตาเลียนเนาะเขาก็มาเป็นแพ็กเกจเหมือนที่สุกัญญาโชว์เนาะในนี่ในหนึ่งแพ็กเกจมันก็จะมีสองตัว เขาก็จะอบมาเรียบร้อยสุกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะ มันอร่อยนะคะเพื่อนๆหนังมันกรอบมากเลยเวลาเราทอด มันสุกแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็เย็นเนาะแล้วเราก็จะมาอุ่นมาทอดใหม่นะคะสองตัวนี้สุกัญญาก็กินคนเดียวค่ะ เพราะคุณสามีก็ไม่กินค่ะ มาเลยจ้าเราน้ำมันของเราก็ร้อนแล้วเนาะ เราก็จะมาทอดปลากันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ เวลาทอดปลาแล้วน้ำมันนี้เราก็ทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าทอดปลาแล้วก็จะทอดอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องทอดค่ะ เพราะว่าคุณสามีอาบน้ำอยู่นะคะ คุณสามีอาบน้ำอยู่เราก็ทอดได้ เหลืออีกชิ้นหนึ่งไม่มีที่ลง เดี๋ยวต้องเขี่ยมันก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่าหาที่ลงเจอแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆขาเนาะอยู่ต่างประเทศ อยากกินอะไรก็ได้กินหมดค่ะ แต่ต้องทำเองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงนะคะ ดูซิว่าเราจะทอดปลา เสร็จภายในกี่นาทีนะคะ แต่ว่าปลามันสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลาทู ทอดเสร็จแล้วเราก็ไปตำน้ำพริกแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาทอดปลา ข้าวสุกัญญาก็หุงเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ผักต้มค่ะเนาะทอดปลาไปเดี๋ยวสุกัญญาก็จะ ต้มผักต้ม หนังเขาอยากจะกินแล้วกรอบกรุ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 บเลยนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าวันนี้สุกัญญาจะเริญอาหารแน่ๆค่ะ เพราะได้กินอาหารที่ชอบนะคะ กัญญาก็จะเร่งไฟมัน <laughs> ให้มันอ่ะ ให้มันสุกไวๆนะคะเพื่อนๆ มันสุกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าทอดให้มันอ่ะให้มันกรอบหน่อยเนาะ สามี Sukanya เขาชอบบ่นค่ะเพื่อนๆ <laughs> สามี Sukanya เขาชอบบ่นว่า ทำไมคุณชอบกินอาหารที่มันมีกลิ่นแรงๆ เอาก็มันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้าเพื่อนๆจ๋า Sukanya ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เพราะว่ายาวไปอีกแล้วค่ะเนาะเห็นไหมคะ <laughs> อันนี้ก็คือปลาแดดเดียวที่อิตาลีค่ะเพื่อนๆ แต่เขาก็ทำแพ็กเกจสะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆเนาะทำแพ็กเกจแล้วก็ การที่เคลือบเคลือบน้ำมันนะคะเพื่อนๆเรารอปลาสุกแล้วก็มาคุยกันเนาะการที่ เขาเคลือบอยู่เนาะเขาก็จะเอาน้ำมันเขาจะเอาปลาที่ทำแดดเดียวหรืออะไรแล้วรมควันแล้วเนาะเขาก็ไปเคลือบน้ำมันแล้วก็มาแพ็กเกจค่ะเพราะโรงงานเขาหรือว่าชาวอิตาเลียนนะคะเขาจะ safety เรื่องอาหารการกินมากเลยนะคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ อุ๊ยห้านาทีแล้วเหรอเนี่ยแค่ทอดปลาอย่างเดียวห้านาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ Sukanya ด้วยนะคะจะได้อยู่บนแพลตฟอร์มนี้กับเพื่อนๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็